ใหม่ล่าสุดจาก Mitsubishi All New Triton Black Edition รุ่น Black Edition ครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อสีขาวนะครับ สี่ ประตูนะครับ ราคา หนึ่งล้านสามหมื่นเจ็ดพัน บาท รุ่นนี้นะครับจะเป็นสเปคเดียวกันกับรุ่น Ultra นะครับ แต่จะมีอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษเพิ่มขึ้นมาดังนี้ครับ ชิ้นแรกครับจะเป็นตัวตกแต่งตัว C นะครับสำหรับ Black Edition จะเป็นสีดำเงานะครับ แตกต่างกันกับรุ่น Ultra ที่เป็นชุดโครเมียมครับ ส่วนกระจังหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษจากโชว์รูมเรานะครับ ที่เราเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ เพิ่มความหล่อครับ เพิ่มความเป็น Black Edition ด้วยล้อขนาด สิบแปด นิ้วสีดำเงา ซึ่งถ้าเป็น Ultra จะเป็นสีเทาครับทำให้รถดูดุดันมากขึ้น ชิ้นต่อมานะครับจะเป็นกระจกมองข้างนะครับที่เป็นสีดำเงา และก็มือเปิดประตูที่เป็นสีดำเงานะครับแตกต่างกันกับรุ่น Ultra ที่เป็นโครเมียมทั้งหมดครับ ในส่วนของชายบันไดนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ แตกต่างกันกับรุ่น Ultra ที่เป็นสีบรอนซ์เงินครับ ตัวเปิดฝาท้ายนะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็เป็นกันชนที่เป็นสีทูโทนดำและก็น้ำตาลเมทัลลิกครับผม สำหรับรุ่น Black Edition นะครับ เราผลิตออกมาด้วยกัน สอง สีนะครับ สีขาวราคา หนึ่งล้านสามหมื่นเจ็ดพัน บาท และสีเทาดำราคา หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ซึ่งจะมีเฉพาะตัวออโต้ขับเคลื่อน สอง ล้อเท่านั้นครับ สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบงานโครเมียมนะครับ Black Edition เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับเอาไปแต่งเพื่อความดุดันที่ลูกค้าต้องการครับ ออกรถได้ง่ายๆนะครับสำหรับรุ่น Black Edition ใช้เงินออกรถเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง ห้า ปี และเรายังมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้นาน หนึ่ง ปี พร้อมกับชุดตกแต่งแบบ Full Option สนใจติดต่อเซลบอลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม หก หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ห้า ผมประจำอยู่ที่ Mitsu Able สาขาลาดกระบังกิ่งแก้วครับ